ซุปตาร์สุดหล่อขวัญใจสาวเอเชียเรียนจบแล้ว พร้อมคว้าเกียรตินิยมมดัง หล่อเก่งครบเครื่องสุดๆ นักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถ ขวัญใจสาวๆทั่วทั้งเอเชียสำหรับบิวกิ้นพุทธิพงศ์อัศรรัตนกุล ดาราหนุ่มหล่อที่เก่งทุกด้าน ไม่ว่าจะเรื่องทำงานเรื่องเรียน เธอทุ่มเททุกอย่างสุดๆ และผลที่ได้ออกมาก็ดีสุดๆ ล่าสุดบิวกิ้นพุทธิพงศ์เรียนจบแล้ว แถมยังได้รับเกียรตินิยมอันดับ 2 อีกด้วย โอ้โห ทั้งหล่อทั้งเก่งสุดๆ ซึ่งมีผู้ใช้ TikTok ชื่อโพลีพลัสจัดให้ โพสต์ภาพบิวกิ้นใส่ชุดครุย พร้อมเขียนข้อความว่าโฮ congrats พี่บัณฑิตบิวกิ้น เท่ากับสเปคอายุ 23 ปี เรียน BBA ธรรมศาสตร์ จบด้วยเกียรตินิยมอันดับ 2 มีปอร์เช่4 คัน เป็นศิลปินนักร้อง นักแสดง CEO ซื้อกล่องแดงให้เธอมา 7 ปี แต่มีแมวแล้ว เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างเด็กรุ่นใหม่ ที่ใส่ใจทุกอย่าง และมุ่งมั่นตั้งใจ จนส่งผลสำเร็จไปด้วยดีค่ะ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O.